ประกาศผลวันแรกมาแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ผ่านไม่ผ่านขึ้นแบบนี้ต้องทำอย่างไรต่อ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 16 กันยายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้นะคะเกาะติดเลยนะคะอย่าพลาดนะคะวันแรกสำหรับการประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ท่านลงทะเบียนผ่านหรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเก่านะคะหรือกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษทุกท่านต้องฟังด่วนนะคะขึ้นสถานะแบบไหนถึงจะผ่านนะคะและขึ้นสถานะแบบไหนที่ต้องติดต่อด่วนนะคะที่จุดหน่วยงานรับลงทะเบียนของท่านค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็แน่นอนนะคะวันนี้เป็นการประกาศผลวันแรกสำหรับชุดแรกที่ลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะคะชุดแรกนะคะคนที่ลงทะเบียน 5-8 กันยายน 2565 วันนี้ประกาศผลการลงทะเบียนนะคะว่าท่านลงทะเบียนผ่านหรือไม่ผ่านนะคะเสร็จสมบูรณ์หรือไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะวันนี้นะคะทางช่องจะพาทุกคนไปเช็คสถานะพร้อมๆกันค่ะ การเช็คสถานะการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตรวจสอบสถานะของท่านนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์หรือกลุ่มที่ไปลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนก็สามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเข้ามาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะก็คลิกตรงตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้เลยค่ะซึ่งเข้ามาในหน้านี้นะคะเขาก็จะให้ กรอกนะคะสำหรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งก็กรอกแค่นี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ทราบวันเกิดนะคะ ไม่ทราบเดือนเกิดก็มีวิธีนะคะ ก็คือคลิกตรงที่ไม่ทราบวันเกิดนั่นเองนะคะ ไม่ทราบเดือนเกิด และก็ตรวจสอบสถานะของท่านค่ะ กรอกเข้าไปเลยนะคะสำหรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะ และก็กดตรวจสอบข้อมูลนะคะ ซึ่งสถานะที่เสร็จสมบูรณ์จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนก็เป็นการลงทะเบียนที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ สถานะการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ นั่นแสดงว่าท่านผ่านแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนไม่ต้องยื่นแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกท่านก็รอเลยนะคะในเดือนมกราคม 2565 สำหรับการรอการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะแจ้งวันประกาศผลให้ทราบอีกครั้งค่ะ ผลการลงทะเบียนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผลการลงทะเบียนพิจารณาคุณสมบัติการยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะมีอีก2ขั้นตอนนั่นเองนะคะ ก็คือผลการพิจารณาคุณสมบัติและผลการยืนยันตัวตนนั่นเอง ก็จะลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ค่ะ ก็จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีก2ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ผลการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเดือนมกราคม 2565 นะคะ รอผลการพิจารณาคุณสมบัตินั่นเอง หลังจากการพิจารณาคุณสมบัติท่าน ถ้าท่านขึ้นสีเขียวอีกนะคะ ก็จะเป็นการผลการยืนยันตัวตนนั่นก็คือท่านต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จบ้างนะคะ ว่าขึ้นแบบไหนค่ะ หน้าตาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ จะเป็นสถานะ ข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งก็มีหมายเหตุนะคะ อาจจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ท่านถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ท่านก็ ต้องทำการลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะคะ ก็กดที่เริ่มลงทะเบียนได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ลงสถานะแบบโสดนะคะ ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ง่ายที่สุดลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้สำหรับผู้ที่ไปลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ ท่านก็ไปติดต่อขอแก้ไขได้ณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ท่านยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่ายื่นการแก้ไขการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ก่อนวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ใครที่ขึ้นสถานะแบบนี้นะคะ สถานะการลงทะเบียนไม่ถูกต้องไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รีบไปยื่นแก้ไขดีที่สุดนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ พอยื่นแก้ไขเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็รอการตรวจสอบในเดือนมกราคม 2565 นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็ย้ำนะคะว่าทางกระทรวงการคลังจะแจ้งวันประกาศผลให้ทราบอีกครั้งค่ะ แต่แน่นอนนะคะก็จะอยู่ในช่วงเดือนมกราคม 2566 ค่ะ และก็ย้ำนะคะสามารถไปลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เป็นผู้โชคดีขอให้ผ่านกันทุกคน ซึ่งแน่นอนนะคะในการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะ มีระบบ AI นะคะ ช่วยตรวจสอบคนที่ไม่จนจริงๆออกนะคะ ท่านถ้าไม่จนจริงๆนะคะ ไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนแน่นอนค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ก็แจ้งกันไปแล้วทราบกันแล้วนะคะว่าใครที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ